ว้าว เลียบแม่น้ำระยองครับเช้านี้สวัสดีครับสวัสดีเพื่อนๆสวัสดีเพื่อนๆที่ติดตามรับชมช่องทะเลมิกเซอร์นะครับ วันนี้ ขับรถเลียบแม่น้ำระยองนะครับเดี๋ยวจะ พาเข้าไปสุดทางนี่เลยครับว่ามันจะไปทางไหนนะฮะไปทะลุที่ไหนบ้างนะฮะ อียะ ลงมาแล้ว มีตัวนะจ๊ะมีตัวหรือเปล่าวะประมาณ30 เมตรเดี๋ยวผมลองตีดู เย็ดแค่ไม้แรกโอเค <laughs> ไม้แรกนะฮะกับ ปลดล็อกไว้เบอร์2นะฮะ ธรรมดาครับผม ไม่ตกแค่ 4-5 วันทำเป็นตีฟู่นะจ๊ะ ลองดูเฉยๆโอเคไป ฮึบ เข้าป่าเย็ดแค่เอ้า นก ไม่ได้ตกนก <laughs> ไม่ได้ตกนก ตีลงหัวนกเฉยเลย ผมจะตีขึ้นน้ำนะฮะ โอเคขึ้นยอดหญ้าไปนะถ้าเหยื่อติดหญ้าก็ว่ายน้ำไปเก็บนะจ๊ะ คือเรียบๆน้ำเนี่ย ผมว่ามันน่าลุ้นนะครับมันน่าลุ้นมาก ลองดู30 เมตรสบายสบายแม่ ตีไปเถอะ ถ้าไม่ฟู่กลางอากาศ เข้าป่าเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวจะตีไปตรงดำๆนั่นด้วย ตีเช็คนะ ด้วยความที่ว่าแบบ เฮ้ย มันน่ามีอ่ะ มันน่าโดนอ่ะอะไรประมาณนี้นะครับ โอ้โหสวยงามไหมฮะลงพื้นเลย เฮ้ยกัดแล้วครับ ปิดเลยครับนะครับ ปิดเลยครับ ไอสัตว์หลุด
Okay.
ผมบอกแล้วมันมีตัวจริงๆโอ้โหตึงมือเลยครับ ด้วยความที่ผมรีบนะฮะ ผมรีบ ผมไม่ปล่อยไหล ผมคิดว่ามันฮุบแล้วก็พาไปเลยนะ ยังไม่กลืนนะฮะยังไม่กลืนใหญ่ด้วย อ้าว บึงอะไรไม่รู้ แถว บึงเก่านะสมัยก่อนเขา ขุดดูดทรายกัน มีบึงด้วย เฮ้ยหมายสวยมากเลย น่าโดนมากเลย แต่มันไม่โดน น้ำใหม่แน่เลย นั่นไง เขาเพิ่งผันน้ำมาแน่เลย โอ้ยน่าจะซื้อเอนโดโรมาเนาะ เล่นรถผิดรุ่นนะเล่นรถทางเรียบแต่เราวิ่งทางวิบากนะ โฟมอะไรไม่รู้ เราจะไปคลองนะ ไปหาปลาคลองกัน โอ้ เหมือนมีป้อม เขาห้ามคนนอกเข้ามั้ง ไม่รู้เหมือนกัน จะมีปลาป่ะ น้ำใสเจ๋วเลยอะ น้ำใสเป็นแก้วเป็นมรกตเลยมันใสเพราะ ไม่ใช่ เพราะเป็นทรายแก้วหรือเปล่าไม่แน่ใจนะโอ้โหใสแบบ เห็นพื้นล่างเลยอะ ใสจัด น้ำใสจัด เป็นทราย เอ้ย ปลากัดบัว ไอ้เหี้ยคายคุยเลย ปลาไซส์เล็ก น้ำใสจนเห็นตัวปลา ไอสัตว์เป็นเหี้ยอะไรวะ วิทย์คันหลุดมือ ปลาก็หลุดดิ ตึงมือทุกคันทุกตัวเลยสัตว์เอ้ย ใช้บล็อกเยอะฮะบล็อกแวนๆเยอะมาก โอ้โหวิทย์คันหลุดมือโอ้นี่ใหญ่ฮะ อันนี้ใหญ่ โอ้ยสัตว์หลุดอีก เฮ้ย โหกัดดีมาก ปลาไม่แดก โอ้10 กว่าตัวแล้วฮะ สำหรับ คันนี้ที่ว่า ไม่ได้ตัว ไซส์ครึ่งโล เก่าเลยปุ๊บ แข็งน้ำหลุดมือ นั่นอันนี้ตัวเล็ก หลุดอีกแล้ว เฮ้ย คุณคิดดู คุณคิดดู หลุดอีกแล้ว ปกติไม่น่าพลาดนะฮะ ดูผมวิทย์เลย โอ้โหหลุดทุกตัวและติดทุกตัวนะฮะมีแรงต้านตลอดทุกตัว โอ้ปลากัดดีนะฮะ แต่หลุดตลอด มีแรงต้านตลอด โอ้เช้านี้ถ้าได้ตัวนะ1 2 3 4เป็น10บอกเลย โอ้โหวิดว่าววิดว่าว ไม่รู้ทำไงเหมือนกัน ก็ว่าวไปแล้วนะ เฮ้ย ทำไงอ่ะ คันเบ็ดหักกลับไม่ใช่คันเก่าอีก เพิ่งซื้อแท้ๆ ไม่น่าเลย เฮ้ยกบเห็นไหมฮะ กบอยู่บนฝั่งครับเห็นไหมเห็นกันไหมใหญ่นะ กิมโดดลงมาในน้ำ ทีนี้ กบครับ กบครับ นั่น กบครับกบกบกบ กบใหญ่ครับ เดี๋ยวผมจะตกกบ นะ ใหญ่ด้วย ใส่แว่นแล้วตามเบลอแว่นกันแดดถอดออกก่อน ไม่รู้ไปไหนละ นั่นนั่น นั่นนะครับ นะครับ กบเอาไปแล้วฮะ กบวิ่งแล้วฮะ วิ่งแล้วฮะกบนะฮะ วิ่งครับ กบครับ นี่ครับ ผมเปลี่ยนเบ็ดเป็นคันใหม่แล้วไม่ได้อะไรเลยวันนี้ไปตกปลา20กว่าตัวหลุดหมดเลย แล้วเปลี่ยนมาใช้คันเก่าหมานดีครับ แล้วก็คันใหม่ ไปดึงไปดึงไปดึงมาท่าไหนไม่รู้หักเฉยเลยครับ โอเคครับผมดุกดิกหนอนยางครับตกได้ทั้งปลาทั้งกบนะครับ ฝากด้วยนะครับดุกดิกหนอนยางครับผม